รสดี นี่พี่น้องเอ้ย เครื่องปรุงที่เราทำไว้ ก็มีพริกกระเทียมนะพี่น้องนะ พริกกระเทียมหั่น ไอ้พริกกระเทียมเนี่ย เราใส่พร้อมไก่เลยพี่น้อง ไก่ก็ใส่พร้อมเลย จากนั้นรอเครื่องปรุงพี่น้อง เร่งไฟแรง เร่งไฟแรงนะพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นพริกขี้หนูสวนพี่น้อง ของแซ่บ ใส่น้ำปลาพี่น้อง ใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลาแล้วก็น้ำตาลหน่อย อันนี้เราใช้มือพี่น้อง เราใช้มือดูได้ว่าฝีมือเราจะขนาดไหน ต้องใช้มือ ไอ้น้ำตาลแล้วก็ชูรสพี่น้อง ชูรส แล้วก็ซีอิ๊ว น้ำมันหอย เอ้ย หอมจมูก ก็ดีพี่น้อง หน่อยหนึ่ง โอ้โห แซ่บหลาย โอ้ ซอสปรุงรสพี่น้อง โอ้ ไฟต้องแรงนะพี่น้อง ไฟต้องแรงเด้อ ไฟแรงไว้นะพี่น้อง ไฟแรงไว้ อย่าให้ไฟอ่อนเด็ดขาดตอนที่ผัดเนี่ย ต้องไฟแรงไว้อย่างเดียว ปล่อยทิ้งสักครู่พี่น้อง ใส่น้ำไปหน่อยนึง เพื่อให้เครื่องมันเจือจางให้เข้าถึงเนื้อถึงพริกถึงไอ้นี่ครับ เปิดไฟแรงไว้เด้อ อย่าเบาๆ เด้อ แล้วก็ชิมหน่อย แซ่บ สุดยอดเลย แซ่บพี่น้องแซ่บ บ่ต้องเฮ็ดหยังแล้ว ตอนนี้คือแซ่บแล้วนะครับพี่น้อง จากนั้นเราก็ใส่กะเพราลงไป กะเพราครับพี่น้อง ใส่กะเพราลงไปเลย ความแซ่บไปคือปานนี้ไงพี่น้อง โอเคพี่น้อง ปิดไฟบัดนี้ ปิดไฟเลย ปิดไฟ โอ้ย ของแซ่บมันต้องฉุนเข้าจมูกเลย โอ้ แซ่บหลาย แซ่บคักแซ่บเลยพี่น้องเลย ชิมดีกว่า โอเคพี่น้อง เดี๋ยวไปกินกัน โอเคนะ เดี๋ยวไปกินกันพี่น้อง ครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ ผัดกะเพราไก่ ผัดกะเพราไก่สูตรแซ่บพี่น้อง อันเฮาเบียร์นี่ เฮาก็มีนี่ เบียร์ น้ำจิ้ม น้ำเปรี้ยวเฮานี่เต็มปุ๊กเลยพี่น้อง ซื้อมาไว้ หลายยี่ห้อนี่ มียี่ห้ออะไร ยี่ห้อ มีทั้งยี่ห้อรสดี ยี่ห้อ โอ้ หลายยี่ห้อโพด คุณพี่น้อง หลายโพดนะ คันเฮาเปรี้ยวหรือว่าเฮาจืด เฮาใส่น้ำปลา แต่นี่ทำรสกลางพี่น้อง แซ่บๆ แล้วมื้อหลังเดี๋ยวบ่าวจะมาสอนใหม่นะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวโคราชขอกินก่อนนะพี่น้องเด้อ โอเคนะครับ ขอบคุณครับชมคลิป สวัสดีครับ